สวัสดีครับ ส่งงานโปรเจกต์เครื่องปลูกต้นไม้ในที่ปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ควบคุมความชื้นแล้วก็อุณหภูมิเนาะ อ่าทีนี้มาดูส่วนของตัวเครื่องครับ อันนี้ก็จะเป็น power supply ครับ ลูกค้าเอา power supply คอมพิวเตอร์มาให้ดัดแปลงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่อง control ครับ ก็จะแสดงอุณหความชื้นกับอุณหภูมินะครับ ก็ตัวเครื่องนี้จะทำการควบคุมอุณหภูมิด้วยใช้แผ่นทำความเย็นครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำภายนอกเนาะ ก็ลูกค้าจะใช้เป็นอ่างภายนอกอ่ะ แล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของตัวกล่องครับ ตัวกล่องก็ ใช้ Arduino Nano ครับ อยู่ตรงนี้เนาะในการทำงาน แล้วก็มีรีเลย์ทั้งหมด แปด Channel ครับ ในการเปิดปิด ปั๊มหรือพัดลมต่างๆเนาะ อ่า ทีนี้ในภายในเนี่ยก็คือ อาจจะยุ่งเหยิงหน่อยแต่เวลาใช้งานครับ เรามาทำการเชื่อมต่อแค่บริเวณด้านนอก terminal ตรงนี้ คู่แรกครับ แดงกับดำเนาะอันนี้ผมไม่มีสายแดงดำเส้นใหญ่ แดงกับดำครับ เป็น ส่วนของแผ่นทำความเย็นครับ แล้วก็ต่อมาครับ คู่ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับ ที่เอาไว้ cooling แผ่นทำความเย็น แล้วก็ตัวของพัดลมระบายอากาศครับ ต่อมาครับ คู่ต่อมาครับเป็นพัดลมสำหรับดูดอากาศเข้าครับ แล้วก็ แต่ขออภัยครับ คู่ต่อมาครับเป็นพัดลมดูดอากาศออกเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ซี โอ ทู solenoid valve ก็เอาไว้เปิดปิดตัวของวาล์ว ซี โอ ทู นะครับอันนี้มาดูภายในครับภายใน ภายในก็จะมีในส่วนของหลอดสำหรับปลูกผักเนาะ เออ นะครับ อ่า ทั้งหมดเป็นบานพับนะครับ อ่าก็จะมีแผ่นความเย็นอยู่ด้านนี้ครับ อ่าจะเห็นเราสังเกตได้ว่าเย็นจนน้ำเกาะเลยเนาะ อ่าข้างในก็จะมีในส่วนของหลอด รับปลูกผักครับ มีพัดลมดูดอากาศเข้าหนึ่งตัวแล้วก็อากาศออกหนึ่งตัวนะครับ อ่าหลักการทำงานประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ